สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดง Channel นะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยรวมถึงผมด้วยนะครับ นั่นก็คือการกลับมาของคาตานะเอสนั่นเองนะครับ ก็กิจกรรมจะเล่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะก่อนอื่นครับเพื่อนๆ เราเติมท่าทางครบ เราเติมเพชรครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ จะได้รับท่าทางนี้ครับ กวนๆนะครับเพื่อนๆ กดรับไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นี่คาตานะเอสก็สวยมากๆนะ เพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับ สวยที่สุดของคาตานะแล้วนะครับ ในส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็จะมาในรูปแบบกาชา ห้า เหรียญนะครับ สะสมให้ครบ ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็นี่มีชุดนะครับเพื่อนๆ ชุดน่าจะมาอยู่อันสุดท้ายเนาะ คาตานะน่าจะอยู่อันที่สี่จะดีกว่านี้นะ ไม่รู้เพชรจะพอหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ถ้าถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ห้าครั้งเลยนะครับ โอ้โห ได้ทั้งเคียวกับ ลูกแก้วเลยนะครับ ซึ่งผมมีแล้วนะครับ เคียวครับเพื่อนๆ ก็ลุยต่อเลยนะ ลูกที่สองมาแล้วนะครับ ก็มีพวกสกินปืนนะเพื่อนๆ ก็หนึ่งครั้งสองครั้ง กดไปสามครั้งมาสองนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอ้แต่คลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆได้ดูของผมนะ ชุดสีชมพูนะ โหหมดเยอะมากๆ ท้อใจเลยนะครับ ยังไม่มาเลยนะครับ เราก็สามารถ นำพวกนี้ไป กดแลกได้นะครับ หมุนได้รับสิทธิ์นะครับเพื่อนๆ พอครั้งนี้เริ่มออกยากแล้วนะ เพื่อนๆเห็นอยู่นะ เริ่มออกยากเลยนะ กดรับ มีสกินล่มมีแล้วนะ อันที่สามมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ได้ลูกแก้วนะครับ จะไปกันอย่างเร็วๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่ออกนะ ไม่ออกนะครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้เรามาสามแล้วนะครับ สวยมากๆเลยนะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เพชรเราเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับ กับสอง อีกสองโทเค็นนะครับ ของรางวัลก็นี่จะประมาณนี้แล้ว ลืมเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ จิปาถะเล็กๆน้อยๆนะครับ มาครับ อันที่สี่มาครับนี่เป็นชุดนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ครับ เหมือนพวกพวกอินเดียนะ <laughs> มีหนวดมีทรงผมมีรองเท้าเสื้อผ้านะครับครบเลยนะ หมุนห้าครั้งนะครับ เพชรเราเหลือ หนึ่งพันหกร้อย เพชรนะครับเพื่อนๆ จะพอหรือเปล่านะ มันสวยจริงๆนะครับ ยังไม่มาเลยนะ โอ้โห กดรัวๆยังไม่มานะเพื่อนๆ โอ้โห ยังไม่ออกนะเพื่อนๆ ออกยากจัง อือหือ ลางไม่ค่อยดีแล้วนะ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ เดี๋ยวลองดูชุดก่อนนะ ฮะ ใส่ชุด ใส่ชุดนี้ไปเลย ไปเปิดเลยดี กว่านะเพื่อนๆ
Get too close, and you might get burned.
เฮ้ๆกวนๆนะครับเพื่อนๆชุดนี้ อือหือ ไม่มานะ ไม่รู้เพชรจะพอหรือเปล่านะครับ ออกยากเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆ อีกเจ็ดครั้งนะครับ โอ้อันสุดท้ายนี่ออกยากมากๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่ออกนะเพื่อนๆ เอาเรื่องจัดๆเลยนะสุดท้ายนะ ออกแต่สกินนะครับเพื่อนๆ ดูทรงผมน่าจะต้องเติมเพชรอีกแล้วมั้งเนี่ย เพื่อนๆคิดเหมือนกันหรือเปล่าครับ ผมว่าชุดนี้ไม่ไม่ work นะ ไม่ work นะ <laughs> ขอเปลี่ยนชุดสักครู่หนึ่งนะครับ มันถือเคสซะหน่อยนะ มาอีกสามครั้งนะเพื่อนๆ จะได้หรือเปล่านะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะ โอ้โห ไม่ออกนะเพื่อนๆ ดูทรงไม่ออกนะ ไม่ได้จริงๆด้วยนะเพื่อนๆดูทรงต้องเติมเพชรอีกรอบหนึ่งนะครับ งั้นผมขอเวลาเพื่อนๆสักครู่นะครับไปเติมเพชรก่อนนะครับช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆรอกันนานหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับโหช่วงนี้ดวงผมนี่ไม่ค่อยดีนะเกลือมากๆเลยนะครับ เกลือจัดๆเลยนะช่วงนี้นะ
Discipline is the way.
Tay chân đâu hết rồi nào?
ไม่ออกเลยนะเพื่อนๆออกยากออกยากมากๆเลยนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับออกยากจริงๆเลยนะ โอ้ไม่ออกเลยนะครับเพื่อนๆเริ่มท้อแล้วนะเริ่ม ท้อแล้วนะหมด
Don't forget me, I'm Sơn Tùng em tê pê.
Somewhere.
หมดเยอะแล้วนะ
Someday.
เริ่มหมดเยอะแล้วนะจ๊ะช่วงนี้ แรกๆก็ออกง่ายนะเพื่อนๆก็เห็นนะ หลังๆออกยากเหลือเกินนะ โอ้โห มาสุดท้ายและท้ายสุดพอดีเลยนะเพื่อนๆ หัวเริ่มร้อนแล้วนะ กว่าจะออกนะครับเพื่อนๆ ผมหมดไป สามพัน กว่าเพชรเหมือนเดิมเลยนะครับ ผมก็จะไม่ออกซะแล้วดาบ คาตานะแบ็คคาตานะนะครับเพื่อนๆรูปร่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนั้นก็น่าจะเป็น พวกฝาเอสนะครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะเพื่อนหลายคนก็อาจจะรอคอยอยู่เลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะสวมใส่เลยนะ โอ้แล้วของนี้ส่งไปห้องแต่งตัว
Come meet my discipline.
นี่
Get too close, and you might get burned.
ก็จะประมาณนี้เลยนะ ครับเพื่อน
Get too close, and you might get burned.
ๆเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับดาบคาตานะเอสนะครับกลับมาแล้วนะ โอ้ซึ่งผมเกลือเหมือนเดิมนะเพื่อนๆรอบนี้เกลืออีกแล้วนะครับแต่ถามว่าสวยมันสวยอยู่แล้วนะครับคุ้มค่าแน่นอนครับ เพื่อนๆท่านไหนสะสมคาตานะนะครับ ผมว่าสวยมากๆเลยนะครับ
Get too close, and you might get burned.
ก็วันนี้เราก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ทั้งสิ้นก็จะมามีต้องประมาณ สามพันห้าร้อย เพชรต้องมีนะครับเพื่อนๆ ผมเติมไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
Get too close, and you might get burned.
ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็มาปุ๊บจัดปั๊บเนี่ยนะเที่ยงคืนนะดึกแล้วนะเพื่อนๆ ไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆ
Get too close, and you might get burned. Get too close, and you might get burned.